ข้างเยอะเลยความเกลียดทหารครั้งนี้
ครับ ครับผมก็ รู้สึกดีครับเพราะว่าเราโอก็ทำไปตามหน้าที่ของโอครับ
feedback หลังจากเราได้ feedback อะไรจากผู้ใหญ่อะไรบ้าง
ผู้ใหญ่ feedback ก็ผู้ใหญ่ก็บอกดีแล้วครับที่เราทำไปตามขั้นตอนอะไรเงี้ยเราก็ โอเคครับพี่ก็เราก็ ผลมันออกมาเป็นแบบนี้โอก็เลยได้มีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ได้ศึกษาต่อไปอะไรเงี้ย
เหมือนอย่างในโซเชียลเองในแบบเขาแซวเราเรื่องนมชมพูเป็นไงบ้างโอ้
ก็เขินๆนะครับพี่เพราะว่า เพื่อนๆก็มองผมแปลกๆครับครับผม
เออ
แต่ก็เหมือนแบบว่ามีแฟนคลับชาวจีนที่แบบว่าไม่ได้มองเรื่องโฟกัสเรื่องหัวนมแต่ว่ามองเรื่องหุ่นของเรา
เรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ ครับผมก็ดีครับพี่ขอบคุณครับ
อืมแต่
แบบเราต้องฟิตให้มันมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่า
ผมก็เล่นประจำอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยก็ แต่เรื่อยๆโอ้เป็นคนชอบออกกำลังอยู่แล้ว
แฟนคลับบอกว่า ซิกแพคพี่โอหายไปไหนคะ
อ๋อไม่ปกติไม่ค่อยมีอยู่แล้วฮะแต่ว่าโอ้ก็จะออกอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยเพราะว่าซิกแพคมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆครับซิกแพคมันเป็นอะไรที่เราต้อง เล่นเป็นประจำแล้วก็ต้องคุมอาหารด้วยบางทีโอ้ทำงานอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีโอกาสได้คุมอะครับ
แฟนคลับต่อไปเราจะเริ่มเร่งในการ
ไม่ครับก็ทำไปตามที่โอมีโอกาสมีเวลาอะไรเงี้ยเราเพราะว่าเราทำบางทีเราออกกำลังกายหนักเกินแล้วเราทำงานหนักด้วยมันก็ไม่ดีครับเราก็ต้องทำต้องบริหารให้ดีอะไรเงี้ย
พี่โอคะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยถอดเสื้อด้วยหรือเปล่าก็เลยแบบว่าแฟนๆก็เลยจับตาเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ ก็ ไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นวันที่ทุกคนถอดเสื้ออยู่แล้วครับก็คนก็คงเห็นก็โฟกัสอะครับ
คิดไงบ้างที่คนโฟกัสแต่แบบเรื่องแบบนมเราอย่างเดียวเลย
ก็รู้สึกเขินๆครับรู้สึกว่าเอ๊ะเราผิดจากคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรา ไม่ปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแต่เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเออเราต้องไปโมแล้วตอนเนี้ย
แฟนๆเข้ามาแซวเยอะไหมคะเรื่อง
ก็มีครับเพื่อนๆอะไรเงี้ยพี่
งานนี้มีคุณติดต่องานถ่ายโชว์เซ็กซี่มาก
ๆยังไม่มีครับครับผม
ถ้าปีเข้ามานี่จะรับเลยไหมโอ้
ถ้ามี
ต้องดูก่อนครับพี่ติดละครครับพี่ช่วงนี้ครับ
หลังจากนี้จะฟิตให้เกิดซิกแพคสัก10ชั้นเลยไหมคะพี่
พี่ซิกแพคก็พอแล้วพี่ครับพี่
โอ้หลังจากนี้หายห่วงไปเปราะหนึ่งแล้วเราจะมีงานเต็มที่เลยไหมฮะ
เต็มที่ครับก็ตอนนี้ก็แบบเราก็หายห่วงแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำงานทำอะไรต่อไปครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เป็นทหารเราไม่จะไม่รับใช้ชาติเราก็ยังมีหน้าที่อื่นที่เราสามารถช่วยชาติรับใช้ชาติได้
เหมือนหลายคนมองว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนในการที่จะแบบว่าแสดงตัวในการที่จะแบบ
ครับ
เข้าคัดเลือกทหารในส่วนตรงนี้
ผมว่าก็มันเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้วครับถ้าใครเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้วแล้วก็โอ้รู้สึกว่า ใครก็ต้องไปอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติยกเว้นแต่แบบเรา มีปัญหาร่างกายอะไรเราก็สามารถที่จะไปบอกทางทหารได้เลย
โอ้ถามถึงเรื่องกุ๊บกิ๊บบ้างที่โพสต์ให้กำลังใจเรา
ครับ
เห็นหรือยังคะ
เห็นครับเห็นครับก็ต้องขอบคุณด้วยที่ให้กำลังใจครับ
ได้คุย
อย่างวันนั้นแม่เราว่าอะไรบ้าง
แม่ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแม่ก็ลุ้นอยู่แม่ก็เพราะว่าเราก็ยังศึกษาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังต้องเรียนต้องทำงานด้วยที่สำคัญของเราแล้วก็ แต่จริงๆก็ทางผู้จัดการเขาก็ดูไว้ให้อยู่แล้วว่าถ้าโอ้ จับได้จริงๆโอ้ก็ต้องเลื่อนงานออกไปอะครับ
โอ้คะหลังจากที่ได้เห็นโพสต์เราได้คุยกับกุ๊บกิ๊บหรือยังใช่
ไม่ได้คุยครับ
โอ้ถามนิดนึงมันมีกระแสเปรียบเทียบในทวิตเรื่องเรากับณเดชน์บอกว่าเออเราแบบแมนกว่าณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยเรา เห็นยังไงกับความคิดเห็นนี้บ้าง
ผมคิดว่าไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าคนเรา อย่างน้องผมณเดชน์เขาก็ไม่สบายเขาเป็นหอบอยู่แล้วครับซึ่งโอก็เห็นน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เห็นน้องเขาเป็นหอบใช้ยามาตลอดก็เป็นเรื่องปกติถ้าคนที่เขาร่างกายไม่เต็มที่ไม่พร้อมอย่างแบบสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีข้อที่เราสามารถจะไม่ต้องไปฝึกเพราะว่าถ้าเราไปฝึกมันก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่อาจจะถึงชีวิตนะครับถ้าเราหอบหรือว่าเราอะไรแล้วเราไปฝึกอะครับ
ส่วนตัวพี่โอได้ทราบกระแสข่าวนี้บ้างไหม
ผมไม่ทราบครับแต่ว่าถ้าพี่พูดขึ้นมาผมก็จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวครับก็เราไม่ใช่ว่าน้องผมไม่แมนไม่มีนะเดชผมแมนมากฮะ
เบื่อไหมคะที่เราโดนแบบโดนเอาไปเปรียบเทียบกับณเดชน์
ไม่เบื่อครับผมก็อธิบายให้ฟังครับว่ามันเป็นแบบนี้ครับคือถ้าคนที่เขาไม่สบายหรือว่าคนที่เขามีสิทธิ์ที่จะ ไม่เป็นนะครับมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นข้อทางกฎหมายอยู่แล้วที่สามารถที่จะทำได้ครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นห่วงน้องด้วยเนาะ
โอ้ถามอีกทีนึงเมื่อกี้เหมือนกับว่ากิฟต์เขาจะให้กำลังใจเราด้วยการถือดอกไม้สีแดงแล้วแท็กบอกว่าสี
ฮะ
แดงอยู่ที่นี่แล้วโอ้ได้สีดำ
อ๋อ โอเห็นแล้วครับแต่โอก็ฝากขอบคุณด้วยครับก็ไม่
พอเห็นอย่างนี้แฟนก็เลยเชียร์
มีอะไรในใจบ้างไหมคะพอเห็นอย่างนี้
แฟนเชียร์มาคืนดีแล้ว
ไม่หรอกครับก็ดีใจที่ยังมีกำลังใจให้กันก็เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถึงจะไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย
กลัวบี้จะเข้าใจผิดไหมคะอย่างเงี้ยเพราะว่ามีข่าวกุ๊กกิ๊บกัน
มีการ
ไม่ครับไม่ครับ
แฟนๆก็เชียร์บอกว่าเหมือนให้กลับมาคืนดีกันอะไรอย่างนี้
อ๋อครับก็คงตอนนี้เราก็เป็นไปอย่างที่บอกไปหมดแล้วอะฮะ ก็ขอบคุณแล้วกันครับที่กิ๊ฟเขาให้กำลังใจมา
หลังๆนี้โอ้ตามข่าวกิฟบ้างปะเขามีกระแสกับคนหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับก็ได้ยินบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นแต่ว่าโอก็เชื่อว่าเขาเป็นคนดีเขาก็ต้องแบบโชคดีแล้ว
อย่างกิฟนี่มีมาคุยกับโอ้บ้างไหมช่วงหลังๆไม่ได้ติดต่อกัน
ไม่มีครับไม่ได้คุยกัน
เดี๋ยว
เลย
ใช่
กับโอกาส return นี้มีไหมพี่
คงไม่อะฮะเพราะว่าเราก็มันเรื่องมันนานแล้วเนาะอย่าพูดถึงดีกว่าครับ
กับจันจิตอน
ว่าจันจิได้มีถามถึงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีครับ มองตรงพี่
กับจันจิตอนนี้เป็นไงบ้าง
พี่โอค่ะนะ
ไม่มีถามถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่เหมือนว่าพี่กิฟบอกว่าถ้า return ได้ก็ดีนะคะพี่
อะไรฮะ
กิฟ
อ๋อผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ ครับ
มือไม่ขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้
ไม่หรอกครับเรื่องมันยาวแล้วเนาะโอ้ก็มันก็เรื่องมันผ่านไปนานแล้วก็คือยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างที่โอบอก
กับความสัมพันธ์จันจิตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เหมือนเดิมตามที่บอกเลยจ้ะ
ตามที่บอกคือ
แล้วไอ้จันจิเขาให้กำลังใจเราขนาดยังไงบ้าง
เอาอีก ครับเขาก็ให้กำลังใจก็สู้ๆอะไรเงี้ย
เขามีถามถึงข่าวไหมดูกระแสฮือฮาในเน็ตมากเลยภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่ได้พูดนะครับ
เขาไม่ได้แซวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะอ๋อหลังสกู๊ป